สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
ค่ะ
เข้าสู่วันศุกร์แห่งชาติ ศุกร์สุดสัปดาห์นี้กับตีฆ้องร้องข่าวค่ะ
ยิ้มบานกันมากเลยเราสองคนนะพอวันเป็นวันศุกร์แห่งชาตินะคะ
ใช่แล้วนะคะ
เชื่อว่าหลายคนก็มีการ plan เพราะว่าวันจันทร์วันหยุดด้วย
ค่ะ ใช่แล้วหลายคนอาจจะถือโอกาสนี้นะคะ หยุดยาวพักผ่อนหรือแม้กระทั่งไปเที่ยวยาวๆ เที่ยวกันแบบหนักมากเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าลืมนะคะว่าวันที่1นะคะ
ค่ะ
เป็นวันวิสาขบูชา ก็ขอเชิญชวนค่ะ
ค่ะ
พุทธศาสนิกชนนะคะทำบุญเสริมมงคลให้กับชีวิตด้วยค่ะ
ใช่ค่ะนี้จำเป็นแล้วก็สำคัญยิ่งเลยนะคะ พูดถึงเรื่องราวข่าวสารของเราวันนี้นะคะ ยังมีอยู่อีกมากมาย
ค่ะ
และเช่นเดียวกันเราก็รอข่าวสารจากคุณผู้ชมอยู่นะคะ เดินทางไปที่ไหนถนนหนทางต่างๆในกรุงเทพมหานคร ถ้าเจอปัญหาอย่าเก็บไว้คนเดียว
ค่ะ
เราสองคนรอฟังปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ แจ้งเข้ามาเลยผ่านช่องทางของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์สายตรงรายการเรานี่เลยค่ะ
ค่ะ
096-858-7245 ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะทางอีเมลก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะคลิปภาพคลิปวิดีโอคลิปอุทาหรณ์หรือว่าอยากจะบอกว่าเอ๊ะช่วยนำเสนอเรื่องราวแบบนี้ให้เราหน่อยก็ส่งกันเข้ามาได้นะคะตีฆ้อง
ค่ะ ยินดีนะคะ
@metrotvbangkok.com ค่ะที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าสายด่วนด่วนด่วนเบอร์นี้เลยนะคะ สายด่วนร้องทุกกรุงเทพมหานครทุกปัญหาจริงๆนะคะที่เกิดขึ้นอย่ามองว่าเป็นเรื่องเล็ก
ค่ะ
เราจะสนใจหรือเปล่าทุกปัญหาเป็นเรื่องใหญ่สำหรับกรุงเทพมหานครหมดนะคะ
ค่ะ
เราให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน 1555 แจ้งมาเลยค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะ199นะคะเป็นเบอร์ของพี่ๆฮีโร่นะคะพี่ๆสถานีดับเพลิงที่อยู่ทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าปัญหาเร่งด่วนต้อง199ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ หรือใครนะคะอยากจะบรรยายปัญหาต่างๆนะคะ ผ่านตัวอักษรเขียนใส่จดหมายกระดาษ
อ่ะ
A4
ค่ะ
กี่หน้ากระดาษก็ไม่ว่ากัน ถ้าปัญหาเยอะจริงก็รายงานเข้ามาได้นะคะ
บอกรักหรือเปล่า
บอกรักก็จะยินดีอย่างยิ่งนะคะ
อ่ะ
บอกรักพี่ฮีโร่บอกรักเจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะ
แทนคำขอบคุณพี่ๆเราก็อยากจะเขียนไปขอบคุณเหมือนกัน
นะ คือถ้าสีหน้าคิดว่าน่าจะบอกรักแน่นอน
ใช่ค่ะน่าจะเป็นจดหมายรักแล้วนะคะ หรือจะสั้นๆใส่ไปรษณียบัตรโปสการ์ดก็ไม่ว่ากันแล้วร่อนจดหมายจอมอมาที่นี่เลยค่ะ ตู้ปนอารมณ์ดีของเรา 5555 นะคะ แค่นี้ปัญหาก็ถึงมือเราแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะทุกเรื่องราวของคุณนะคะมีประโยชน์สำหรับกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อที่เราจะร่วมกันพัฒนากรุงเทพมหานครแห่งนี้ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เราทุกคนมีส่วนร่วมกันได้หมดเลยนะคะ พูดถึงเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกันนะคะ เราจะเห็นว่าในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะ ก็มีการสร้างความสัมพันธ์มิตรภาพอันดีกับหลากหลายประเทศนานาประเทศเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดนี้เลยค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ ท่านได้ต้อนรับการมาเยือนของคณะนายกเทศมนตรีเมืองแต้จิ๋วค่ะ
ค่ะ
ในโอกาสครบ 10 ปีความสัมพันธ์ของทั้งสองเมือง เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันค่ะ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะพร้อมด้วยดร.วัลลภสุวรรณดีประธานที่ปรึกษาของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและนายอมรกิจเชวงกุลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะให้การต้อนรับนายลูซุนเจียนายกเทศมนตรีเมืองแต้จิ๋วและคณะค่ะในโอกาสที่คณะของท่านนะคะเข้าเยี่ยมคารวะที่ห้องอมรพิมานศาลาว่าการกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะสำหรับนายกเทศมนตรีเมืองแต้จิ๋วและคณะนะคะได้เดินทางมาเยือนกรุงเทพมหานครช่วงวันที่ 28 ถึง 31 พฤษภาคมนี้ค่ะเพื่อมาหารือนะคะเรื่องของการแลกเปลี่ยนความร่วมมือของทั้งสองเมืองทั้งด้านเศรษฐกิจการค้าซึ่งการมาเยือนครั้งนี้นะคะสำคัญมากยังเป็นการสร้างสานความสัมพันธ์ของทั้งสองเมืองในโอกาสครบ 10 ปีอีกด้วยในส่วนของกรุงเทพมหานครเองได้ให้ความสำคัญนะคะกับความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองเมืองเช่นกันในอนาคตค่ะก็มุ่งหวังว่าเยาวชนไทยของเราค่ะพี่มะปราง
ค่ะ
จะเรียนภาษาจีนกันมากขึ้นนะคะเพื่อใช้ในการสื่อสารพร้อมทั้งแลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ร่วมพัฒนาเมืองไปพร้อมๆกัน
แน่ ค่ะ
เพราะว่าภาษาจีนต้องบอกว่าตอนนี้เป็นสากลใช่ค่ะ
สำคัญมากใช่แล้ว
ยิ่งจะเข้าสู่อาเซียนนะคะ
เวลาเดี๋ยวถ้าเด็กๆรุ่นใหม่ค่ะเขาพูดภาษาจีนกันได้นะรุ่นเรานี่คืออายกันไปเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่า AEC ด้วยนะเขาบอกการค้าขายกับประเทศจีนเนี่ยสำคัญมากๆหลายคนที่ได้ภาษาจีนค่ะเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเอง
ใช่ค่ะ ใช่ได้เปรียบเลยน้องๆหลายคนนะคะพอจบอุดมศึกษามาปุ๊บนะคะบางคนบอกอุ๊ยทำไมเธอได้งานเร็วมากทำไมบางคนได้งานแบบหลายที่เหลือเกินก็เป็นเพราะว่ามีภาษาที่3เนี่ยแหละค่ะซึ่งภาษาจีนเนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆนะคะ
อ่า ใช่แล้วค่ะ มาต่อเนื่องกันอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะคนใกล้ตัวของเราถ้าสูบบุหรี่ต้องให้ฟังทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้องสะกิดเตือน
ใช่แล้วเพราะเราจะต้องร่วมกันรณรงค์นะคะให้หยุดสูบบุหรี่ค่ะเนื่องจากเป็นสัปดาห์รณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกค่ะซึ่งกรุงเทพมหานครก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้ค่ะดร.ผุสดีตามไทยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะท่านได้เข้าร่วมการแถลงข่าวการจัดสัปดาห์รณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกนะคะที่ห้องรัตนโกสินทร์ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งได้มีการจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 5 มิถุนายนค่ะภายในงานมีการจัดนิทรรศการสร้างความรู้ความเข้าใจถึงแนวทางการเลิกสูบบุหรี่เอาเป็นว่าทีมงานของเราจูงมือจูงไม้กันไปได้ค่ะที่ห้องรัตนโกสินทร์นะอย่างที่บอกไป
ใช่ค่ะ อืม
นอกจากนี้ค่ะท่านดร.ผุสดีตามไทยค่ะท่านได้พูดถึงแนวทางการรณรงค์ในปีนี้นะคะว่าเราจะเน้นย้ำใน2ประเด็นด้วยกันค่ะประเด็นแรกค่ะให้หน่วยงานเป้าหมายซึ่งเป็นหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในสังกัดกรุงเทพมหานครค่ะเป็นสถานที่ปลอดบุหรี่ 100% ต้องฟังกันทางนี้นะคะคือสถานที่ราชการในกรุงเทพมหานครต่อไปนี้จะไม่มีการสูบบุหรี่เพราะท่านบอกว่าปลอดบุหรี่
อืม ใช่ค่ะ
100% นะคะส่วนประเด็นที่2ค่ะนั่นก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันค่ะให้เด็กนักเรียนของโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครมีภูมิคุ้มกันที่มีทักษะในการตัดสินใจไม่สูบบุหรี่ค่ะรวมทั้งยาเสพติดอื่นๆด้วยก็คือพูดง่ายๆไปรณรงค์ตามน้องๆหนูๆที่อยู่ในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครพอนอกจากพอน้องจะรู้ถึงพิษภัยแล้วเนี่ยน้องก็ส่งต่อความรู้ไปยังคนรอบข้างได้ด้วยนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยเพราะว่าเขาบอกว่าสถิติค่ะน้องลูกน้ำจากสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่าประเทศไทยมีผู้สูบบุหรี่ประมาณ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ไหมคะ ค่ะ
11.5 ล้านคนนะ
โอ้โห
แล้วก็เป็นเยาวชนถึง 1.7 ล้านคนค่ะผู้ที่เริ่มสูบบุหรี่นั้นพบว่ามีอายุเพียง 6 ปีเท่านั้น
นะคะ
ฟังแล้วใจหายนะคือ 6 ขวบเนี่ย
6 ขวบนี่ยังเล็กบางคนยังดูดขวดนมอยู่ด้วยซ้ำอ่ะ
คือ นะคือถ้าเป็นสมัยเราเนี่ยก็คือยังไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลย
ค่ะแล้วมา ใช่แล้วนะคะ
แล้วก็อย่างไรก็ตามเขาบอกว่าพฤติกรรมเลียนแบบนะคะเป็นสิ่งสำคัญมากๆถ้าผู้ใหญ่ทำให้เด็กเห็นเขาก็จะรู้สึกว่าไม่เป็นอะไรอยากลอง่ทำอันนี้สำคัญมากๆนะคะต้องหลีกเลี่ยงเด็ดขาดค่ะใครที่มีลูกเล็กมีหลานเล็กอย่าสูบบุหรี่ให้เขาเห็นค่ะเพราะว่าสถิติที่ต้องบอกว่าอายุเพียง6ปีคือสูบบุหรี่แล้วเนี่ยเราไม่อยากให้เกิดอ่ะ
ค่ะ ใช นะคะ ค่ะ นะคะ โอ้โหฟังแล้วสะเทือนใจนะคะแล้วก็ช่วงวัยเด็กๆขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
อย่างที่พี่มะปรางบอกเป็นวัยของการเลียนแบบคือเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรก็อยากจะทำบ้างนะคะดังนั้นอย่าให้ลูกเห็นอย่าให้ลูกได้แบบไปสัมผัสเลยแม้แต่น้อยนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องเป็นตัวอย่างในทุกสถานการณ์ใช่แล้วนะคะเขาบอกว่าการเลิกบุหรี่เนี่ยอยู่ที่ใจหลายคนบอกว่าจะทำยังไงลองมาทุกวิถีทางบางคนแบบลองไปเคี้ยวหมากฝรั่งนะคะเพื่อแก้บางคนหักดิบหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ประสบความสำเร็จกับอีกคนกลุ่มหนึ่งบอกว่าไม่ได้
ใช่ นะเป็นไอดอลอะไรแบบนี้ <laughs> ค่ะ เออ อ่ะ ค่ะ ต้องลองนะอย่าท้อค่ะอย่าท้อเป็นกำลังใจให้นะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่เราไม่ได้รังเกียจผู้สูบบุหรี่แต่เรารู้สึกว่าอยากเป็นกำลังใจอยากจะให้ทุกคนนั้นเลิกนะคะเพื่อสุขภาพของเราเองเพื่อคนรอบข้างด้วย
นะคะ ต้องลองเขาบอก ที่ใจร่างกายเนี่ยทนได้ใช่แล้วนะคะ ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ นะคะเพราะเขาบอกว่าสูบบุหรี่เนี่ยนะคะเขาบอกถ้าสูบวันละเป็นซองๆเนี่ยมันลดอายุไขเราได้เลย
นะ
นะคะอันนี้เรื่องจริงนะคะมาต่อกันที่เรื่องของถนนหนทางค่ะพี่มะปราง
อ่ะ ค่ะ
วันที่1มิถุนายนนี้นะคะเขาจะมีการทดลองอะไรบางอย่างเป็นการทดลองอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะคือกรุงเทพมหานครนะคะมีการประชุมหารือเรื่องการจัดระบบการจราจรนำร่องในพื้นที่รอบเกาะรัตนโกสินทร์ค่ะร่วมกับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลและสถานีตำรวจท้องที่นะคะซึ่งก็ได้ข้อสรุปมาค่ะเรื่องของการปรับปรุงการจราจรและข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจรให้สอดคล้องนะคะดังนั้นก็จะมีการทดลองจัดระเบียบเป็นเวลา1อาทิตย์เริ่มตั้งแต่1มิถุนายนที่จะถึงนี้ทดลองอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
1 ค่ะกำหนดทิศทางการเดินรถทางเดียวหรือ one way เนี่ยนะคะ
อืม
ถนนพระสุเมนก็คือกำหนดให้เดินรถทางเดียวตั้งแต่แยกบางลำพูมุ่งหน้าไปแยก13ห้างนะคะใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเดี๋ยวคงได้เห็นกันส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือถนนตะนาวอันนี้ก็กำหนดให้เดินรถทางเดียวเหมือนกันจากแยกคอกวัวมุ่งหน้าไปแยกสีกากเสาชิงช้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของอนุญาตจอดรถนะคะที่ถนนพระสุเมรุเหมือนกันจากแยกบางลำพูไปถึงแยก13ห้างห้ามจอดรถตั้งแต่ตี 5ถึง9โมงและอีกทีหนึ่งก็คือบ่าย3โมงถึง2ทุ่มนะคะส่วนถนนตะนาวจากแยกคอกวัวไปสี่กักเสาชิงช้าค่ะห้ามจอดรถทุกชนิดเลยตั้งแต่6โมงเช้าถึง2ทุ่มเว้นวันอาทิตย์นะคะอันนี้ตามข้อบังคับเดิมจากแยกคอกวัวไปถึงริมคลองวัดมหันนภารามห้ามจอดรถทุกชนิดตลอดเวลาเลยอันนี้ก็ตามข้อบังคับเดิมนะคะส่วนเรื่องของความเร็วนะคะขาซิ่งฟังทางนี้นะคะการควบคุมความเร็วยานพาหนะไม่เกิน30กิโลเมตรต่อชั่วโมงณถนนต่อไปนี้ค่ะถนนเหล่านี้อย่าซิ่งนะคะถนนพระสุเมรุก็จากแยกบางลำพูถึง13ห้างเหมือนกันนะคะถนนตะนาวจากแยกคอกวัวไปถึงแยกสีกักเสาชิงช้าส่วนอีกที่หนึ่งก็คือถนนดินสอค่ะจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะมาจนถึงแยกถนนบำรุงเมืองและถนนบำรุงเมืองจากแยกถนนดินสอไปถึงแยกสำราญราษฎร์เลย
ค่ะ ค่ะ อา
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะพี่มะปราง
ค่ะ
มีการอนุญาตให้จักรยานเนี่ยสามารถขับขี่สวนกันได้นะคะในช่องทางที่จัดไว้สำหรับจักรยานณถนนต่อไปนี้ 1 ถนนพระอาทิตย์นะคะถนนพระสุเมรุถนนตะนาวถนนบำรุงเมืองถนนกัลยาณไมตรีถนนสยามขออภัยค่ะถนนสนามชัยถนนท้ายวังถนนมหาราชนะคะถนนหน้าพระรานถนนหน้าพระธาตุและถนนราชินีนะคะ
ค่ะ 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 นะคะต้องบอกว่ามีความชัดเจนกันมากขึ้นในเรื่องของการจัดระเบียบนะคะปกติแล้วเรามักจะเห็นพี่ๆตุ๊กๆหรือบางทีก็พี่ๆมอเตอร์ไซค์นี่แหละไปขับขี่ในเลนจักรยาน <laughs> ตอนนี้คือชัดเจนแล้วว่าสามารถทำได้สำหรับรถจักรยานยนต์ใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ลุกล้ำเข้าไปอะไรแบบนี้ ค่ะ ค่ะสำหรับบรรดาจักรยานนะคะที่จะแบบว่าขับขี่สวนกันได้นิดนึง
นะคะ จักรยานขออภัยค่ะคือเฉพาะจักรยานที่สามารถขับขี่สวนกันได้นะไม่ต้องแบบไปทางเดียว
ใช่ค่ะนะคะ รถตุ๊กๆห้ามแหยม <laughs> ห้ามเข้าไปเด็ดขาดเลยค่ะ
ห้ามค่ะนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งให้เป็นไปตามกฎตามระเบียบนะคะ
ค่ะ
ต่อเนื่องกันไปเลยค่ะใครที่เป็นนักชิมนักช็อปฟังทางนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะทำไมคะ
<laughs> เราสองคนนั่นแหละ
ค่ะเห็นว่าข่าวนี้เศร้าร้องไห้หนักมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่เขาบอกว่าอาจจะเสียใจนิดนึงนะเพราะว่างานถนนคนเดินค่ะ
ค่ะ อืม
ที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ค่ะ
นักชิมนักช็อปค่ะอาจจะเสียใจสักระยะหนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะว่าสำนักงานเขตบางรักค่ะเตรียมงดจัดงานถนนคนเดินสีลมในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้นะคะนั่นก็เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ต่อผู้ค้านะคะรวมทั้งประชาชนด้วยเพราะว่าในช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูฝนนะคะทางสำนักงานเขตค่ะแจ้งว่าเขาบอกว่าตลอดเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้นะคะจะมีการงดจัดงานดังกล่าวนะคะก็อย่างไรก็ตามค่ะก็จะต้องหาที่อื่นช็อปก่อนนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ นะคะไปพลางๆค่ะ
ช่วงนี้ใช่ค่ะเพราะว่าจะต้องมีการใช้กระแสไฟฟ้าส่งผลอาจก่อให้เกิดอันตรายกับผู้ค้าได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กรุงเทพมหานครให้ความสำคัญแล้วก็ใส่ใจนะคะทั้งผู้ค้าพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งคนช็อปอย่างเรา
อืม ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเชื่อว่า เดี๋ยวฟ้าฝนเป็นใจนะคะเราก็จะได้ไปช็อปกระตุ้นเศรษฐกิจกันอย่างเต็มที่นะคะคุณผู้ชมตอนนี้ก็อย่างพี่มะปรางบอกช็อปที่อื่นกันไปพลางๆยังมีอีกหลายที่นะคะอย่างที่คลองผดุงกรุงเกษมใครชอบผักผลไม้สดๆก็มีถึง 31 พฤษภาคมนี้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว ไปเลย ใช่แล้วค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารในช่วงแรกนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะพี่มะปรางเป็นกิจกรรมการลงพื้นที่นะคะของแต่ละสำนักงานเขตต่างๆแล้วพี่ฮีโร่วันนี้มีภารกิจน่ารักหัวใจหล่อมาฝากกันอีกแล้วนะคะทั้งหมดนี้สักครู่ค่ะ
ค่ะ ครู่เดียวค่ะ